สวัสดีจ้าพี่น้องวันนี้จินสิพามากิน ผัดกะเพราหมูกรอบราดข้าวนี่เลย มีแตงกวาด้วยหั่นๆ <laughs> ก่อนกินจินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องจินพาแซบนะเด้อค่ะ มีทั้งเพจแล้วก็ YouTube เนาะค่ะเนาะจังไรก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อมากินกันเลย กินต่างกล่องไม้แป๊บนึงพี่น้อง เห็นอยี่ดอกนะจ๊ะจินรู้สึกว่าแสงมัน มากินกันเลย ผัดกะเพราหมูกรอบ ราดข้าวพี่น้อง อืม แซ่บมาก อืม หอมๆเลยจ้ะ กินผัดเอง อันนี้เลย หมูชิ้นใหญ่ๆเลย อืม แซ่บเนาะ แสงมันเข่ายังเสีย มันบ่ชัดจังใดกะ ขอโทษขออภัยด้วยจ้ะ อร่อยมากๆ แซ่บพี่น้องมาจ้ามากินข้าวนำกันเนาะ ผัดกะเพราหมูกรอบวันเนี้ย เสียงแมวแมวเหมียวแมวเหมียว กินว่าแมว <laughs> แมวมันมานอนอยู่บนโต๊ะ มีแตงกวาอย่างเดียวพี่น้อง อืม แซ่บ ไม่ได้กินโดนหรอกผัด ผัดหมูกรอบ อืม สุดยอดเลย แซ่บๆเลย มาเด้อจ้า กินข้าวนำกัน พี่น้องผู้ใดท่านได้กินข้าวเนาะ อืม อืม ตกดีแท้ พริก ใส่พริกหลายๆเลยพี่น้องเอ้ย อร่อยมาก หอมๆ ใบกะเพราปลูกเองก็ ข้าวก็ ร้อนๆ ข้าวกินจะหุงข้าวแบบบ่แฉะพี่น้อง กินมากินข้าวแบบเป็นเม็ดๆอ่ะ ไปผัดก็แซ่บ ถ้าแฉะมันสิบ่แซ่บ บางคนมันก็มักแฉะนะ ผักกินมาตู้แล้ว จินต้องไปแมคโครแล้วมั้ย บ่มีผักเลย อืม นี่เลยจ้า <laughs> อืม อุ้ยแซ่บมากพี่น้อง หอมกะเพรา ผัดเผ็ดๆจักหน่อยอย่างเงี้ย อุ้ยแซ่บ ทางนี้เป็นหน้าบ้านนะจ๊ะ แสงมันเข้า ชัดอยู่ดอกจ้ะเนาะ อืมหมูชิ้นๆเลย ใบกะเพรากับปลูกเองหอมๆเลยพี่น้องเอ๋ย โอ้แซ่บสุดยอด หมู หมูกรอบ มันสิหนาวแล้วจ้ะลมลมประตูนี่ปิดตึกตักตึกตักเลย <laughs> ลมแฮง อืม แซ่บมากพี่น้องอืม เมนูง่ายๆแต่อร่อยอร่อย จานบางใหญ่พี่น้องกินกับอิ่มแล้วเนาะจ้ะเนาะ สำหรับคลิปกินผัดกะเพราหมูกรอบจินก็ฝากไว้ส่ำนี้นะจ๊ะเนาะจังใดจินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องจินพาแซบในเด้อค่ะมีทั้งเพจและก็ YouTube เนาะค่ะเนาะจังใดก็ขอบคุณหลายๆจ้าพบกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย